เมนูขาหมูพะโล้ขาหมูนะคะ เราผัดกระเทียมผัดเครื่องนะคะ เครื่องพะโล้นะคะ ในนี้นะคะเคี่ยวให้หอมนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราผัดเครื่องผัดกระเทียมผัดอะไรแล้วนะคะ อันนี้ขาหมูที่เราทอดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงนะคะ ที่เราผัดไว้นะคะ นี่ค่ะหอมๆเลยนะคะ อันนี้ขาหมูที่เราทอดไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ลงหม้อนะคะ ที่เราผัดเครื่องนะคะ เครื่องพะโล้กระเทียมสามเกลอนะคะ นี่ค่ะ เครื่องที่เราผัดไว้นะคะ เราก็ใส่เลยนะคะ เตรียมลงเลยค่ะ นี่นะคะ หอมๆเลยค่ะกลิ่นไอนะคะ หอมมากเลยค่ะ เครื่องเทศที่เราผัดไว้นะคะ หอมๆเลยค่ะ เมนูพะโล้ขาหมูนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะนี่นะคะ หลังจากที่เราใส่ขาหมูแล้วนะคะ ที่เราทอดไว้นะคะ นี่ค่ะ สีสันเริ่มสวยแล้วนะคะ นี่ค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะพะโล้ขาหมูนะคะ นี่นะคะ เราก็เคี่ยวเขาไว้ก่อนนะคะเขาเดือดนะคะ สีสันเริ่มน่าทานเลยนะคะ แต่เราต้องเคี่ยวไว้ก่อนนะคะ ขาหมูนะคะ นี่นะคะ ขาหมูนะคะ ที่เราผัดเครื่อง ทำอะไรนะแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะสีสันประมาณนี้นะคะ พะโล้ขาหมูค่ะ หอมน่าทานค่ะ นะคะพะโล้ขาหมูค่ะ ค่ะพะโล้ขาหมูนะคะ ที่เราทำปรุงเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวให้เขา สุกนะคะ แล้วเราถึงจะใส่ไข่นะ สักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาเดือดก่อนนะคะ เราก็จะใส่ไข่นะคะ หอมน่าทานเลยค่ะพะโล้ขาหมูนะคะ สูตรทอดขาหมูก่อนนะคะ จะหอมมากเลยค่ะ นะคะพะโล้ขาหมูนะคะ หอมน่าทานเลยค่ะ เดี๋ยวเขาเดือดเดี๋ยวเราถึงจะใส่ไข่นะคะ นะคะหอมมากเลยค่ะพะโล้ขาหมูนะคะ วันนี้เราจะมีคะน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลวกคะน้านะคะ ตอนทานค่ะ ทานกับพะโล้ขาหมูนะคะคะน้าค่ะ มีคะน้าด้วยนะคะ หอมๆเลยค่ะ ขาหมูนะคะดูค่ะ หอมน่าทานนะคะ เมนูบ้านๆกับวันค่ะ สูตรง่ายๆนะคะ เราปรุง รสชาติตามใจชอบนะคะ เราปรุงรสอะไรเราก็ทานนะคะ ตอนนี้กำลังหอมมากเลยค่ะ พะโล้ขาหมูนะคะ หลังจากที่เดือดแล้วนะคะ เราใส่ไปเลยค่ะ นี่นะคะพะโล้ขาหมูนะคะ วันใส่ไข่ไปแล้วนะคะ เราก็จะเคี่ยวเข้าไปพร้อมกันไข่จะสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ วันใส่ไข่แล้วนะคะ หอมๆเลยค่ะ นี่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะเนี่ยนะคะ เคี่ยวแล้วนะคะ ใส่ไข่แล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเสร็จยังไงเดี๋ยววัน จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ หอมๆมากเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะนี่นะคะ ไข่ของเราใช้ไข่เป็ดนะคะ ถ้าใครไม่ทานไข่เป็ดก็ใช้ไข่ไก่ได้นะคะ แต่วันนี้วันใส่ไข่เป็ดนะคะ นี่นะคะดูค่ะหอมๆเลยนะคะ ความหอมนะคะ